หนังสือผ่าด่านการทดสอบ บทการทดสอบมีทั้งหมด 6 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 1. สภาวะจิต ราบเรียบสงบจึงสามารถรับมือกับการทดสอบ พระโอวาทท่านหนันจีเหล่าเซียนองค์เมตตา ผู้บำเพ็ญในปัจจุบันต้องมีการเตรียมใจตลอดเวลา หากวันหนึ่งเกิดการทดสอบ เวลาพบเจอกับอันตรายจะมีเวลาให้เรามาเตรียมตัวอีกหรือ วันไหนไม่ได้ปฏิบัติธรรม แล้วพระองค์ธรรมมารดานำองค์การสวรรค์กลับคืนไปจะมีเวลาให้เราเตรียมตัวอีกไหม อะไรคือการเตรียมตัวล่วงหน้า อะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น ก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ พระโอวาท พระอาจารินีซือหมู่เมตตา การบำเพ็ญธรรมอาจมีความยากลำบาก การทดสอบขณะที่เจอ การทดสอบนั้น มีผู้บำเพ็ญคอยพยุง นักธรรมอาวุโสให้กำลังใจ หากได้มีโอกาสสัมพันธ์ที่ดีก็จะได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดความเชื่อมั่นยิ่งขึ้น ไม่ท้อแท้ต่อชีวิต ทำให้เหมือนอยู่ปลายขั้วการเกิดตาย แล้วได้ฟื้นคืนชีวิตอีกครั้ง แต่ทางตรงกันข้าม หากอยู่บนหนทางการบำเพ็ญธรรม มี นักอาวุโสที่รักและห่วงใยเอาใจใส่ให้ความสำคัญ บางครั้งอาจจะมีการดุเสียงดังกับเราบ้าง พูดจาอาจจะหนักไปบ้าง งานธรรมกิจยุ่งยากใจ บ้าง บางครั้งแสดงสีหน้าให้เราได้เห็น เราก็ไม่สบายใจท้อแท้ใจ รู้สึกว่าธรรมะนี้มีเพียงแค่นี้เอง ใช่หรือไม่ พวกเจ้ารู้สึกว่าในอาณาจักรธรรมขาดความอบอุ่น พบเจออุปสรรค ไม่มีใครมาปลอบใจ ไม่มีใครมาช่วยคลายความกักกุ้มกังวลในใจ การรับผิดชอบหน้าที่นี้ทุกข์เหลือเกิน เหนื่อยมาก ด้วยใช่ ไม่ใช่ จิตใจของคน เราเบาบางมาก บางครั้งดูผิวเผินจากภายนอก เหมือน เข้มแข็ง แต่ความจริงเบาบางมากเลย เพราะไม่มีใครที่สามารถเติบโตจากสภาวะที่เข้มงวดได้ ดังนั้นศาสนาปราบจึงต้องอาศัยความรักความเมตตา มอบให้กับเวไนย พระศาสดาทั้งห้าก็เช่นเดียวกัน มีแต่ความรักให้กับเวไนยจึงต้อง รู้ว่าความยากลำบากที่เราได้พบเจออยู่ในปัจจุบันนี้ คนรุ่นต่อไปก็อาจได้พบเจอเช่นกัน พระอาจารีนีซือหมู่มิกล้า ตำหนิติเตือนพวกเจ้า ยิ่งไม่กล้าใช้คำพูด ที่หนัก ก็เกรงว่าพวกเจ้านั้นจะได้รับความกระทบกระเทือนใจ พวกเจ้าเหมือนต้นกล้าที่ยังอ่อนแอ ยังต้องมีคนมาพรวนดิน รดน้ำใส่ปุ๋ย เอาใจใส่ดูแลทุกวัน ต้องอาศัยอากาศ แสงตะวันที่คอยช่วยเหลือสาดส่อง และยังต้องมี คนที่ไปดูแลทั้งเช้าเย็นว่าเมล็ดนี้ แตกหน่อ แตกรากแล้วหรือยัง จำนวนน้ำพอไหม เติบโตแล้วหรือยัง แล้วมีราก แตกหน่อ ก็กลัว จะโดนฝนกระหน่ำ กลัวแสงแดดจะแผ่จ้าเกินไป กลัวจะเหี่ยวเฉา น้ำมากเกินไป ก็กลัวจมน้ำตาย ลมแรงเกินไป ก็กลัวจะหักกลาง ต้นอีก ด้วยเหตุนี้ต้นกล้าอ่อนจึงดูแลยาก ความรักในการทุ่มเทก็ต้องมากเป็นพิเศษ การบำเพ็ญธรรมแม้จะ กล่าวถึงเรื่องกะลากบุญกุศล แต่ก็มีการดูแลใช่ไหม เหตุสัมพันธ์ไม่ค่อยลึกซึ้ง ยิ่งต้องใส่ใจ ดูแลให้มาก ไม่ใช่เพียงครั้งเดียว 10 ครั้ง 100 ครั้ง หรือ 1,000 ครั้ง แต่ต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ รักเสมอจนกระทั่งปัจจัยสัมพันธ์สุกงอม เจ้า บัดนี้ได้รับตำแหน่งฟ้า นี่เป็นเพราะแรงปณิธานมาตั้งแต่อนันตกัป เหตุปัจจัยสัมพันธ์หมุนเวียนเปลี่ยนผันมาเรื่อยๆ ฟ้าเบื้องบนจึงได้อาศัยสภาวะแวดล้อมมาทดสอบส่งเสริม กายใจได้รับการฝึกฝนอยู่เสมอ จนกระทั่งสภาวะจิต ก้าวไประดับหนึ่ง จึงได้รับ ภาระหน้าที่ที่สำคัญ ภาระหน้าที่นี้มิใช่เอามาโอ้อวดตนเอง แต่เป็นการอาศัยตำแหน่งฟ้ามาเพื่อทำประโยชน์ให้กับเวไนยมิใช่อาศัยตำแหน่งฟ้ามาส่งเสริมตนเอง ใจของศิษย์รัก เจ็บปวดไหม ทุกข์มากไหม บนหนทางการปฏิบัติธรรมได้ประสบพบเจออุปสรรค เจ้าท้อแท้ใจไหม ยังมีความหวังไหม หรือว่าพ่ายแพ้ เพียงครั้งเดียวก็สิ้นหวังละ ทิ้งแล้ว ถูกโจมตีเพียงครั้งเดียว ก็หมดอาลัยตายอยาก อย่าลุกไม่ไหว แล้ว พวกเจ้าปากก็บอกว่าสูญเสีย ความเชื่อมั่นแล้ว ศิษย์รัก แม้ไม่พูดออกมา อาจารย์หญิงก็เข้าใจ คนก็คือคน เมื่อยังไม่เข้าใจหลัก การแห่งธรรมดีพอ เมื่อเจออุปสรรคย่อมสูญเสียความมั่นใจ ทุกๆอาณาจักรในช่วงเริ่มต้น บุคลากรยังไม่มั่นคงพอ เบื้องบนจึงยืมบุคลากรมาช่วยงานธรรม แม้ว่าผู้คนนั้นได้ไม่สมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง เมื่อเราเป็นผู้นำก็ต้องอาศัยนำพาเขา ชี้แนะเขา เอาใจใส่เขา เมื่อมอบหน้าที่การงานที่สำคัญให้เขาทำ ก็อย่าเพิ่งทุ่มเทให้เขาทำคนเดียวหมด เพราะยังไม่เข้าใจการทำงานธรรมะดีพอ อาณาจักรธรรมย่อมมีปัญหาแน่ ดังนั้นเมื่อเจอสภาวะแวดล้อมที่ไม่ราบรื่นจำเป็นต้องทำใจให้ราบเรียบสงบ อย่าวุ่นวาย เบื้องบนจะเสริมปัญญาให้เอง เป็นเช่นนี้ก็จะรู้ว่าควรสนองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างไร หัวข้อที่2 สำนึกคุณคือยาวิเศษในการคลี่คลายเหตุปัจจัยสัมพันธ์ที่เลวร้าย พระโอวาทพระอาจารินีซือหมู่เมตตา ผู้บำเพ็ญธรรมควรมีบุคลิกภาพของผู้บำเพ็ญ ต้องใช้พฤติกรรมที่ศรัทธาจริงใจ จึงจะสามารถทำให้แรงกรรมลดหย่อนลง ทำให้อุปสรรคแห่งมารดับสลาย ดังนั้นเมื่อมีคนต่อต้านเราเป็นปกปักกับเรา อย่าให้เกิดจิตใจแห่งความเครียดแค้น ยิ่งต้องขอบคุณเขา เหตุปัจจัยสัมพันธ์อันเลวร้ายจึงสามารถคลี่คลายได้ ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเราต้องคิดเผื่อเขาเราจึงสามารถก้าวพ้นความสัมพันธ์ทางโลกียะ จำไว้ต้องอาศัยการอ่อนน้อมถ่อมตน ใช้กายนี้แสดงให้เห็นธรรม ทำให้เวไนยได้เห็น ในขณะเดียวกันเคารพนอบน้อมต่อผู้อื่น ให้เขาได้เห็นถึงความดีการบำเพ็ญธรรมของเราไม่ธรรมดา มีศักดิ์ศรีมีคุณธรรม ไม่ใช้ใจที่ศรัทธา ที่สูงสุดของเรา มาฝ่าฟันให้ล่วงพ้นจากเหตุปัจจัยสัมพันธ์ที่เลวร้ายทั้งมวล อนาคตแห่งธรรมในการข้างหน้าจึงยาวไกลเจริญรุ่งเรือง หวังว่ารุ่นหลังจะได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับผู้อยู่แนวหน้า มีเรื่องราวใดรวมกันแบกรับร่วมกันฝ่าฟัน การย่างก้าวต้องเหมือนกัน นักธรรมอาวุโสเหมือนขาขวา เราเหมือนขาซ้ายดังนั้นการก้าวเดินต้องไปด้วยกัน มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านก้าวเผชิญด้วยกัน การผ่าด่านทุกด่านไม่ใช่เรื่องยากเลย อย่าหลบหนี ต้องยอมรับจึงจะเข้าใจชัดเจนคลี่คลายปัจจัยสัมพันธ์นั้นได้ แล้วใช้ใจที่ศรัทธาจริงใจทำให้เขาเกิดความซาบซึ้ง อย่าได้กังวลเป็นห่วงเลย ใจแห่งความเมตตาการุณของพระอาจารย์ ไม่ถูกถอนรื้อในขณะนั้นบัดนี้ก็เช่นเดียวกัน กลัวแต่ว่าพวกเจ้าจะเกิดปัญหาในขณะที่อยู่ท่ามกลางการเผชิญหน้าจะขับไล่แรงกรรมออกไป ก็เหมือนการตัดชิ้นเนื้อบนร่างกายของตน เจ็บปวดสาหัส ความจริงใจ ของเจ้าได้รับการทดสอบ บางครั้งหนี้กรรมปรากฏตรงหน้าไม่เพียงแต่ร่างกายเจ็บป่วย การต่อสู้ดิ้นรนของใจก็เป็นเคราะห์ภัยอย่างหนึ่งดังนั้นยามปกติต้อง ขยันหมั่นอ่านหนังสือธรรมะของอาริยะเจ้าปราบเมธี พระโอวาทพระโพธิสัตว์มากมายหากไม่ได้อ่านไม่ได้ย้อนมอง ไม่เพิ่มพลังแรงไฟให้กับตนเอง แต่ละวันเอาแต่ปฏิบัติงานธรรม ใจเคลื่อนไหวอยู่ตลอด ไม่ เคยสงบลงเลย แล้วจะเข้าใจได้อย่างไร นานเข้าก็เหนื่อยล้า พลังศักยภาพลดลง ลดถอยหด หาย จึง กล่าวได้ว่า ความเชื่อมั่นสามารถสร้างพลังกำลังใจได้ ทำให้เจ้า เดินไปข้างหน้า พวกเจ้าต้องเชื่อมั่นใจต้องเข้มแข็งมุ่งหน้าเดิน เพราะเหตุใดระหว่างการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมจึงได้มีการทดสอบมากมายแต่ยังมีการ ปรับปรำให้ร้ายกัน นั้นเป็นเพราะเหตุปัจจัยสัมพันธ์ของพวกเจ้า ด้วยเหตุนี้สามารถพบเจอสิ่งที่ไม่สมปรารถนาอย่าเครียดแค้นอย่าโทษกล่าว ซ้ำยังต้องสำนึกคุณเบื้องฟ้าที่ให้โอกาสนี้แก่เรา ทำให้เราได้ลดหนี้กรรมวิบากกรรม ลงหนึ่งขั้น ขอให้พวกเจ้าใส่ใจทำความเข้าใจ การบำเพ็ญธรรมจึงจะมีความสุข การปฏิบัติธรรมจึงจะมีชีวิตชีวา หนังสือฝ่าด่านทดสอบในยุคปลาย บทที่ 1 บทที่ 2 ก็จบสิ้นไปแล้วนะครับผมฝากติดตามบทที่ 3 บทที่ 4 นะครับผม อ่านออกเสียงไม่ชัดเจนนะครับใช้คำไม่สุภาพนะครับผมหรือทำให้ พี่ๆทุกท่านญาติธรรมทุกท่านเกิดความไม่เข้าใจกราบเป็นบอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้ผมครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ